この力で世界を変える。
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ ATA Watsho กับเกม Granblue Fantasy กันอีกแล้วนะครับผมและอยู่ในช่วง Moment Character กันเช่นเคยนะครับผมและคราวนี้ก็จะเป็นคิวของตัวละครพิเศษโคราโบลูลูสรัมเบลูจากโคสเกียสนะครับผม ตัวละครนี้จริงๆสามารถได้จาก side quest นะครับผมตอนนี้เป็น 5 ดาวได้เลยนะครับผมโดยปกติจะเป็นแค่ 4 ดาว แต่ตอนนี้เขาเป็นอีเวนต์โคลาโบรวมตัว 5 ดาวนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับลูลูสตอนเป็น 5 ดาวนั้นจะมีความสามารถยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Support Skill กันก่อนนะครับผมSupport Skill อันที่ 1 นะครับผม Nightmare Flame เนี่ยครับผมเพิ่มพลัง HP อีก 15% แล้วก็เพิ่ม Def เพิ่มอีก 10%แต่ถ้าว่าจะเสียการอัตราการได้รับ charge bar ลดลง 25%นั่นเองนะครับผม ส่วนที่ 2 ครับผม จะเป็น buff ที่ให้เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมขึ้นอยู่กับเลือดของลูลูสก็ความหมายก็คือถ้าเลือดลูลูสเยอะเท่าไหร่ตัวละครในทีมทั้งหมดก็จะโจมตีแรงเท่านั้น แต่ถ้าเลือดลูลูสลดเยอะไปเรื่อยๆ ก็ damage ก็จะเบาลงนั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าเป็นเลเวล 95 นะผม เมื่อศัตรูใช้ท่าไม้ตายนะครับผม ตัวละครนี้จะ activate ท่าที่ 1 นั่นเองนะครับผมมาคราวนี้เราก็จะกลับมาดูที่ skill ที่ 1 กันเลยนะครับ มาส่วน skill ที่ 1 นะครับผมก็คือง่ายๆเข้าใจไม่ยากนะครับผม ก็คือ skill ที่ยิงออกไป 5 hit dark damage ใส่ศัตรูนะครับผม แล้วก็จะลด defense ศัตรูอยู่ประมาณ 20%นั่นเองนะครับผม
スラスタハーケン発射。
นะก็จะเข้าใจไม่ยากสำหรับท่าที่ 1 เพราะฉะนั้นเราจะไปท่าที่ 2 กันเลยนะครับผม ท่าที่ 2 ครับผม Druid System นะครับผมก็ skill นี้จริงๆความสามารถในตอนแรกที่มานะครับผมที่ยังไม่เลเวล 90 นะครับ ก็จะเป็นการเรียง skill นะครับผมก็คือกดครั้งที่ 1 เราจะได้เพิ่มพลังโจมตีธาตุมืด 20% double 30% แล้วก็ triple attack 55%นะครับผม แล้วหลังจากนั้นเมื่อเรากดครั้งที่ 2 ขึ้นไปเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนจาก 20 เป็น 30 double attack ก็จะเปลี่ยนจาก 30 เป็น 40 triple attack ก็ยังเท่าเดิม 15 นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราเลเวล 90 แล้วเรากดครั้งแรกเราก็จะได้ทั้ง2 stat ตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill นี้จะมี ติดสถานะ debuff ทำให้ศัตรูติดสถานะ debuff ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม
Okay.
ドルイドシステム
เห็นไหมครับ
起動。
ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ มีระยะเวลาอยู่ 3 turn นั่นเองนะครับ ส่วนทีมเราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งจะเป็น buff พิเศษไม่สามารถโดนรีมูฟได้นั่นเองนะครับผม และถัดไปเราจะใช้ท่าที่ 3 กันหอแต่เดี๋ยวผมจะใช้แบบบิดวิธีให้ดูก่อนนะครับผมก็คือกดไปเลยนะครับผม จะเห็นได้ว่านี่ครับผมขึ้น mist นะครับผมแต่ตัว buff ทุกอย่างที่มีของมันจะยังขึ้นนั่นก็คือที่มีก็คือจะมี ลดเพิ่ม defense 50%และก็ damage cut อยู่อีก 50%นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าว่าการจะใช้ที่ถูกต้องเราต้องมาดูวิธีใช้ที่ถูกต้องกันก่อนนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมนี่ก็จะเป็นการใช้ท่า skill ที่ 3 อย่างถูกต้องนั่นก็คือเราต้องรอให้ charge diamond ของศัตรูเต็ม พร้อมที่ให้ turn ถัดไปจะใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเราก็กดท่าที่ 3 ในจังหวะนี้เลย
王様から動かないと部下がついてこないだろ。
คราวนี้ debuff ก็จะติดแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่ง debuff ตัวนี้จะมีความสามารถในการรอศัตรูใช้ท่าไม้ตาย
Okay.
แล้วมันจะทำ damage กลับอยู่ที่ประมาณ 500,000 แต่ถ้าเลเวลเราเป็น 100 มันจะเปลี่ยนจาก 500,000 เป็น 999,999 นั่นเองครับผมขาดอีกหนึ่งก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับ แล้วศัตรูจะติดสถานะ Petrify นั่นก็คือทำให้ charge diamond ไม่เพิ่มขึ้นอีก 2 turn แล้วก็ทีมเราจะได้พลังโจมตีแถว 2 ที่เป็นธาตุมืด ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วยังไม่พอยังมีแถมนั่นก็คือทำให้ skill ของในทีมลดลง 1 turn นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาเคลียร์ skill ทั้งหมดของตัวละครกันดูหน่อยแล้วกันว่ามันใช่อย่างที่พูดไหม
Okay.
スラストハーケン発射。ドルイドシステム起動。どけ、これで決めるぞ。
นะตอนนี้ผมจะกดไปเรียบร้อยนะคือ 55 5 นั่นเองนะครับผมส่วนนี้ก็เป็น 779 นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าจะลด1 turn ใน turn ถัดไปต้องเท่ากับลด2ก็คือ 7 ก็ต้องเป็น 5 อันนี้ต้อง 2 อันนี้ต้องเป็น 5 9 ก็ต้องเป็น 7 นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวละครหลักที่เรามีก็น่าจะเหลือประมาณกลายเป็น 3 3 3 นะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่านะครับ
スラストハーケン発射。
เห็นไหมครับก็จะระเบิดขึ้นมาแล้วก็ด้วย support skill นะครับผมของลูลูสจะใช้ skill สวนกับนะครับผมท่าที่ 1 เมื่อศัตรูใช้ท่าไม้ตายเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดู skill กันเห็นไหมครับผมตัวนี้จะลดไปแต่รู้สึกตัวนี้จะไม่ลดหรือเปล่าเพราะตรงนี้ถูกแล้ว7ใช่ใช่ถูกแล้วโอ้ผมนี่ก็จำตัวเลขพลาดนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับผมก็จะเหลือ3 3ก็คือลดไป2 turn นั่นเองนะครับผม จริงๆมันคือลด1แต่เราผ่านเมื่อกี้อีก turn ก็เลยนับเป็น2นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือท่าไม้ตายนั่นเองนะครับท่าไม้ตายนะครับผมจะมีความสามารถในการยิงธาตุมืดใส่ศัตรูนะผมแล้วทั้งทีมจะได้ charge bar เพิ่มขึ้น 10% แล้วถ้าเป็น 5 ดาว skill Druid System ก็หรือท่าที่2นะครับผมจะสามารถ cooldown ทันทีมาเพราะงั้นเราจะกดไปก่อนเลย
Okay.
ドルイドシステム起動。
และคราวนี้เราก็จะไม่ตายนะครับ
これで決める。ミッションスタートだ。
焦るなよ、童貞坊や。
黙れ魔女め、ハドロン砲の塵となれ。
แล้ว
さあ、一曲お願いするとしようか。
ดรูอิดก็จะกลับมาทันทีนั่นเองนะครับผม
油断するなよ、ルルーシュ。
เอาละครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันที่คะแนนที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะเพราะเป็น5ดาวคะแนนก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดาครับผม คะแนนมาจากเกมวิชนะครับผมก็คือจาก 8.5 ขึ้นกลายเป็น 9.5 นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเยอะทีเดียวเชียวนะดูดี ซึ่ง ความสามารถที่ให้ก็คือเกมระยะสั้นระดับ S Full Auto A แล้วก็บอสระดับยากก็คือ B นั่นเองนะครับผมแน่นอนระดับ S ก็ถือว่าทำ damage ได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้ทีมสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ก็เพิ่ม damage ให้ทีมอีกต่างหากก็จะช่วยทำให้เล่นเกมระยะสั้นได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม Full Auto ด้วยทุกท่ามันก็น่าจะใช้ได้ถูกต้องอยู่แล้วแต่เพียงแค่ที่น่าห่วงที่สุดก็คือท่าที่3ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ไม่ถูกจังหวะกับที่ใช้เท่าไหร่เพราะงั้นเราอาจจะสูญเสีย debuff ไอตัวที่เป็น damage to damage แทนนั่นเองนะครับผม ส่วนระดับบอสยากก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมถึงจะมี debuff ไอที่ทำให้ Petrify แต่โดยส่วนใหญ่บอสยากๆหลายๆตัวเริ่มจะเป็นเขาเรียกนะจะไม่ติดสถานะนี้กันอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่การกันด้วยการ All Element Cut สำหรับบอสยากๆมันมักจะมีตัวที่บอกว่าจะไม่สามารถใช้พวกนี้กันได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยจะสู้กับบอสยากไม่ค่อยได้แต่ถ้าบอสตัวทั่วไปที่ไม่ใช่บอสยากก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม ส่วนถัดไปนะผมก็คือตัวละครตัวนี้จะอยู่ใน side quest อยู่แล้วนะครับผมให้เรามาที่ side quest ได้เลยนะครับ side story ตรงนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกไปน่าจะประมาณหน้าที่6อ่ะอันนี้น่าจะหน้าสุดท้ายนะครับผมจะมีโค้ชเกียร์อยู่นะครับผมซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ถาวรอยู่แล้วนะครับผมเราก็แค่เข้ามาเล่นนะครับผมตรงนี้เพื่อเล่นปลดล็อกอารูลูชนั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆในตัวเกมของแกนบูนั้นในอีเวนต์นี้ไม่ใช่แค่ได้ลูลูสนะผมแต่จะมีตัวละครตัวอื่นด้วยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับก็กด Tear In ขึ้นมา ต้องเอาธาตุออกด้วย ซึ่งตัวที่จะมาพร้อมกับลูลูสนะครับผมก็จะมีคาเลนแล้วก็ซูซาคุด้วยนั่นเองนะครับผมแต่จะเป็นแค่4ดาวเท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้เป็น5ดาวซึ่งก็น่าเสียดายนะจริงๆอุตส่าห์แบบเปลี่ยนลูลูส5ดาวแล้วน่าจะให้อีก2ตัวเป็น5ดาวด้วยเลยเผื่อจะมาใช้งานได้นั่นเองนะครับผมเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีข้อมูลข้อใดผิดพลาดต้องฝากเข้าไปและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้างนะครับผมและถ้าผู้ชมท่านไหนมีวิธีใช้ดีๆหรือข้อแนะนำอะไรกับตัวละครลูลูสก็สามารถแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆด้วยการพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Granblue Fantasy กันต่อไปนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่กันคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย